สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะแน่นอนค่ะวันนี้เชเบตนะคะแล้วก็ ND Hero ND 15000 ค่ะ เราจะมาตามหาพี่วินมอเตอร์ไซค์นะคะที่อยู่ในโซนของอนุสาวรีย์ชัยค่ะ เพื่อมาปลดหนี้ให้กับพวกพี่วินเขา
ND 15000ยางมอเตอร์ไซค์ที่ช่วยคุณประหยัดเงินในกระเป๋า เพราะออกแบบมาพิเศษให้วิ่งได้อึด ทนนานถึง 15,000 กิโลเมตรอย่างสบายๆ ยางอึดของมืออาชีพจริง ๆ อึดขนาดนี้กระเป๋าน้องพี่จะต้องตรงแน่นอน วันนี้เราเลยจะมาหาผู้โชคดี ร่วมเล่นเกมปลดหนี้และ ND 15000ใจดีมอบเงินรางวัลวันละ 15,000 บาท และเราก็ได้ผู้ร่วมแข่งขันปลดหนี้กับ ND Hero สำหรับกติกามีอยู่ว่าเราจะแข่งกันยกยางรถมอเตอร์ไซค์ใครสามารถยกได้มากที่สุด อึดทนนานที่สุดรับไปเลย 15,000 บาทต่อวันเกมง่ายๆ กติกาง่ายๆ จาก ND 15000ยางมอเตอร์ไซค์ที่อยากช่วยคุณปลดหนี้อึดทนนานต้องยาง ND 15000
ใช้แล้วคนชอบยินดี15,000ครับ